อัปเดตนะครับ อันนี้ก็วันที่สี่นะครับ สี่มกราคมนะครับพศสองพันร้อยหกสิบเจ็ดครับเอา เปิดศักราชใหม่ครับ ราคาอ้อยก็เหมือนเดิมครับตันละพันเจ็ดนะอัปเดตนะครับล่าสุดนะครับ หน้าลานวิจิตรปัญญาเหมือนเดิมครับวันนี้นะอ่า อ่าดูดูดูนี่ทีมงานนะครับคลิปอ้อยนะ เอ้ยจานนุ อ่าโอ้ ทำแบบง่ายๆครับทำแบบง่ายๆนะ <laughs> ง่ายๆแต่ใช้งานได้จริงครับแบบนี้นะอ่า อ่าเสียชำนาญก็ทำการคีบเหมือนเดิมครับรถยืนลานนะครับคันนี้นะอ่า ลานยืนลานนะครับ อือ เสียงนิ่มดีมากครับคลิปคันนี้นะอ่า เอากำแรกกำแรกกำแรก มา แรกกำแรก อ่ะมาอีกแล้วครับคันหนึ่งนะ เออ บูต้าครับบูต้าอาร์ทีร้อยนะครับ มาโดย นางสยามคูบูต้านะครับ คันนี้น่าจะเป็น เสื้อนูนไหมเสื้อนูนเสื้อเรียบนะครับโอ้ สีเรียกกันลงไปนะครับเอา นี่ต้องไป ดึงสลิงให้แล้วครับนะถึงจะลงได้นะครับสำหรับรถ อีแตนนะอ่า อ๋อ เอาเกาะแล้วตอนนี้ดึงอ่า เอาอ้อยล่วงครับอ้อยล่วง โอ้โหนี่เสื้อเสื้อนูนครับเสื้อนูนครับตัวนี้นะอ่า โอ้ ไม่เกือบสองตันได้เลยเนี่ยนะ อู้อ้อยสวยงามมากเลยครับ รัดมารัดมานะครับนี่หน้างานนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ งานรับซื้ออ้อยเงินสดนะครับวิจิตรปัญญานะครับ อ่าอันนี้เราขึ้นช่างครับขึ้นช่างอ่าไป เออดูครับดูดูกำสองกำสอง มา อืม มา นี่ ยืนลันครับยืนลันกินนิ่มๆนะครับ อ่า อืมเอากำกำโอ้ <laughs> โอ้ต้องแก่คลิปเองนะครับโอ้ลีลาประมาณนี้เลยนะอ่า เดี๋ยวใส่ท้ายใส่ท้ายหน่อย เออ อ้อยหนักดีนะครับอ้อยหรือว่าอ้อยรับซื้อสดๆมาจากไร่สวนเลยนะครับ แล้วก็คีบขึ้นไปขายเลยนะครับโอ้น้ำหนักอย่างนี้ไม่มีหายแล้วครับนะอ่า ก็ โอเคนะครับนะ ราคาก็พออยู่ทุนอยู่ได้นะครับนะ กำไรก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอกครับนะอ่า มาก็เอานี่แหละครับเอาความสะดวกสบายนะครับให้กับเกษตรกรรายย่อยนะครับนะ สำหรับทีมเถ้าแก่ใหญ่นะครับเปิดร้านรับซื้ออ้อยนะครับอ่า ไม่ยกผมให้ละมั้งนะนี่ โอ้มาอีกคันแล้วครับโอ้จอนเดียจอนเดียจอนเดียมาแล้ว สายหดสายหดไปไปดูใกล้ๆหน่อยสิ <laughs> เออโอ้ สายหดสายหดวิ่งชิวๆมาเลย ว้าจวดแต่ว่าเอา จวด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  <laughs> โอ้เสียงนิ่มเดียววะ เสียงนิ่มดีเนาะ เออ
สีบ่
โอ้นิ่มดีเว้ย สามสิบแรงม้านะครับโอ้สามศูนย์สามหกนะ เออ อ่ะ ดีโอครับ มาโอ้ โหดกันเลยครับคันนี้นะโอ้ นิ่งมากเลยครับ จนเดียตัวนี้นะโอ้ เครื่องนิ่งวิ่งใช้ได้เลยนะครับเอา โอเคครับอัปเดตประมาณนี้นะครับช่วง บ่ายๆนะครับหน้าร้านนะครับรับซื้ออ้อยเงินสดนะครับโอ้ราคาอ้อยก็ปกติครับ ราคาเท่าเมื่อวานเอามาแล้วนนครับ เสี่ยบอยก็เดินทางนะครับเข้าบ้านแล้วนะอ่าเนื่องจากว่าผัน มัดขาดครับ <laughs> ต้องไปซ่อมก่อนนะครับเอา เอาโอเคครับคลิปนี้ครับเอาไว้คลิปนี้ครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวไว้ตามต่อในคลิปต่อไปนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี นะเอาวันนี้ก็สามคลิปนะครับวันนี้สามเนื้อหานะครับ เอ่อ ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโอ้ที่ให้ความการสนับสนุนทางช่องของเรานะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับโอ้ขอบคุณมากๆครับ ดันๆครับไปถึงพันผู้ติดตามให้ได้เร็วนะครับ เราจะได้ทำตามสัญญานะครับกับ เอฟ ซี นะครับ ของสมนาคุณที่แรกก็น่าจะเป็นเสื้อละครับนะ อ่าสกิน ทางช่องนะครับอ่า ชีวิตการทำงานนะครับนะตัดเสื้อหนึ่งร้อยตัวแรกนะครับแจก เอฟ ซี นะครับเอา ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับคิดหวังสิ่งใด ประสงค์สิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ อโรคยาปรมาลาภาครับการไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ ป่วยอยู่แล้วก็ท่านหายไวๆนะครับ หายเร็วเลยนะอ่า เอาคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี นะหิวข้าวแล้วครับ <laughs> ไปหาข้าวกินกันครับข้าวเที่ยงนะโอ้ยังไม่ได้กินเลยครับเอา ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ